สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ที่มีค่า พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่า จะมีตัวไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ โดยที่ข้อมูลในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตเมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยที่ในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับ เราก็จะพบว่าภาพรวมของตลาดหุ้นทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศก็มีความผันผวนพอสมควร จากปัจจัยหลายๆอย่างทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศนะครับ ที่เข้ามากระทบ เข้าใจว่าณตอนนี้หลายๆคนอาจจะกำลังมองหาหุ้นที่มีราคาที่น่าสนใจในการเข้ามาลงทุนอะไรแบบนี้ ซึ่งหนึ่งในวิธีในการหาหุ้นที่มีราคาที่น่าสนใจนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของค่า พี อี ของหุ้นตัวนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ที่มีค่า พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่านั่นเอง จะมีตัวไหนบ้างนั้นนะครับ เรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะ โดยเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ก็คือหุ้นบ้านปู หรือว่าบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ซึ่งหุ้นบ้านปูก็จะมีธุรกิจหลักๆอยู่ สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือธุรกิจแหล่งพลังงานที่เกี่ยวกับถ่านหิน อันนี้เป็นธุรกิจหลักของเขาเลย กลุ่มต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มผลิตพลังงานไฟฟ้า ก็จะมีโรงไฟฟ้าพลังงานเชื้อเพลิงทั่วไป แล้วก็จากพลังงานหมุนเวียนนะครับ ในส่วนของกลุ่มสุดท้ายของเขาก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีพลังงาน ซึ่งก็จะเป็นระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ แบบครบวงจร แล้วก็ระบบการจัดเก็บพลังงานพวกแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของเขา โดยที่ในปี หกสี่ นี้นะครับ ด้วยความที่ราคาของถ่านหินก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ ก็มีผลทำให้ตัวบริษัทนั้นก็พลิกจากขาดทุนมามีกำไรนะครับ ซึ่งกำไรในปี หกสี่ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ โดยที่ค่า พี อี ของหุ้นบ้านปูเนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดหก เท่านะครับ ส่วนราคาของหุ้นบ้านปูในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ต่อมาก็จะเป็นหุ้น บี บี แอล หรือว่าธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ซึ่งธุรกิจของเขาก็จะมีทั้งธนาคารนะครับ มีโบรกเกอร์ มีหลายๆอย่างนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องที่เขาไปลงทุนนะครับ แต่ว่าหลักๆก็จะเกี่ยวกับธนาคาร ซึ่งในช่วงปี หกสาม หกสี่ ที่ผ่านมาทางหุ้น บี บี แอล เนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควร รวมไปถึงในส่วนของกลุ่มธนาคารบริษัทอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งเราจะพบว่าในปี หกสาม เนี่ยกำไรสุทธิของตัวบริษัทก็หายไปถึง ห้าสิบสองจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับของปี หกสอง ที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ผลประกอบการในปี หกสี่ ของหุ้น บี บี แอล ก็เริ่มที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ โดยที่กำไรสุทธิในปี หกสี่ ก็เติบโตขึ้นมาประมาณ ห้าสิบสี่ จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปี หกสาม ที่ผ่านมา ซึ่งกำไรในปี หกสี่ เนี่ยก็อยู่ที่ระดับ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดจุดศูนย์สี่ ล้านบาท โดยที่ค่า พี อี ในปัจจุบันของหุ้น บี บี แอล นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหกหนึ่ง เท่า โดยที่ราคาในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้น มาที่หุ้น ไอ อาร์ พี ซี นะครับ หรือว่าบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน ซึ่งสำหรับหุ้น ไอ อาร์ พี ซี นะครับ ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของปตท.นะครับ เป็นบริษัทย่อยของทางหุ้น พี ที นะครับ ซึ่ง พี ที ก็ถืออยู่ที่สัดส่วน สี่สิบห้าจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดของหุ้น ไอ อาร์ พี ซี ซึ่งธุรกิจของหุ้น ไอ อาร์ พี ซี นะ ก็ทำเกี่ยวกับธุรกิจปิโตรเลียม โดยมีโรงกลั่นน้ำมันอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ เพื่อผลิตและจำหน่ายน้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซิน น้ำมันหล่อลื่นพื้นฐาน และน้ำมันเตา เป็นต้น ธุรกิจต่อมานะครับ ก็จะเป็นธุรกิจปิโตรเคมี ซึ่งตัวบริษัทก็จะมีผลิตภัณฑ์หลักๆ ก็จะได้แก่พวกเม็ดพลาสติก แล้วก็ผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีอื่นๆนะครับ ที่เขาก็มีจำหน่าย นอกจากนี้นะครับ ตัวบริษัทเขาก็จะมีธุรกิจท่าเรือและถังเก็บผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงในส่วนของธุรกิจบริหารจัดการทรัพย์สิน และก็พื้นที่เปล่าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นธุรกิจของทางหุ้น ไอ อาร์ พี ซี โดยที่ในปี หกสี่ นี้นะครับ ก็จะพบว่าตัวบริษัทเนี่ยก็พลิกกลับมามีกำไรนะครับ หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ตัวบริษัทก็ขาดทุนจากในส่วนของภาวะน้ำมันที่ปรับตัวลงนะครับ แต่อย่างไรก็ดีคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ราคาน้ำมันก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ค่าการกลั่นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็เลยมีผลทำให้สต็อกน้ำมันของทางหุ้น ไอ อาร์ พี ซี ก็กลับมามีกำไรนะครับ ก็มีผลทำให้ตัวบริษัทก็มีกำไรนั่นเองนะในปี หกสี่ ซึ่งกำไรในปี หกสี่ เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่จุดหกสอง ล้านบาทนะครับ โดยที่ค่า พี อี ในปัจจุบันของหุ้น ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าจุดสามหนึ่ง เท่านะครับ โดยที่ราคาในปัจจุบันก็คือ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้น มาที่หุ้น ไอ วี แอล นะครับ หรือว่าบริษัท อินโดรามาเวนเจส จำกัดมหาชน ซึ่งหุ้น ไอ วี แอล ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเข้าไปร่วมลงทุนหรือไปถือหุ้นในบริษัทต่างๆ ทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศ ก็เรียกได้ว่าหุ้น ไอ วี แอล ก็เหมือนกับเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะ โดยที่เขาก็จะเข้าไปลงทุนในบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีนะครับ พวกเม็ดพลาสติก โพลิเมอร์ เพชร อะไรพวกนี้นะครับ โดยที่รายได้ส่วนใหญ่ของหุ้น ไอ วี แอล ก็จะมาจากในส่วนของธุรกิจพวกเพชรนะครับ ขวดเพชรนะนะ ก็สัดส่วนประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของรายได้จากพวกเส้นใยเราจะพบว่าในช่วงที่ผ่านมาประมาณปี หกสอง หกสาม ผลประกอบการของหุ้น ไอ วี แอล กำไรสุทธิของตัวบริษัทก็หายไปเยอะมากนะครับ อย่างในส่วนของปี หกสอง เนี่ยกำไรสุทธิลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกับของปี หกหนึ่ง พอมาในปี หกสาม เนี่ยกำไรสุทธิก็ลดลงอีกนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปี หกสอง ซึ่งในช่วงนั้นนะครับมันก็เป็นช่วงขาลงของพวกปิโตรเลียมปิโตรเคมีนะโดยที่ก็ต้องยอมรับว่าหุ้น ไอ วี แอล เนี่ยผลิตภัณฑ์ของเขามันค่อนข้างที่จะอิงในเรื่องของราคาตลาดนะครับ มันก็เลยมีผลทำให้ผลประกอบการในช่วงปี หกสอง หกสาม เนี่ยกำไรก็เลยลดลงมาเยอะนั่นเอง ซึ่งในปี หกสี่ เนี่ยเราก็จะพบว่าผลประกอบการของหุ้น ไอ วี แอล นะครับกำไรสุทธิก็เติบโตขึ้นมามากถึง เก้าร้อยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับของปี หกสาม ซึ่งกำไรในผลประกอบการปี หกสี่ ของหุ้น ไอ วี แอล ก็อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดศูนย์สาม ล้านบาท ซึ่งค่า พี อี ในปัจจุบันของหุ้น ไอ วี แอล นะครับ ก็อยู่ที่ระดับ เก้าจุดสามสี่ เท่า ซึ่งราคาของหุ้น ไอ วี แอล ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น มาที่หุ้นตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือหุ้น K-Bank หรือว่าธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ซึ่งหุ้น K-Bank นะครับ ก็ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับธนาคารพาณิชย์ แล้วก็รวมไปถึงธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวบริษัท อาทิเช่นในส่วนของธุรกิจโบรกเกอร์นะครับ ที่ทำผ่านทางบริษัทลูกของเขาอะไรประมาณนี้ นี่ก็คือในส่วนของธุรกิจของหุ้น K-Bank นะครับ เราจะพบว่าในช่วงปี หกสาม ที่ผ่านมากำไรสุทธิของหุ้น K-Bank นะครับ ก็ลดลง ยี่สิบสามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับของปี หกสอง ที่ผ่านมา ก็เกิดมาจากในส่วนของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็เลยมีผลทำให้หุ้นในกลุ่มธนาคารเนี่ยกำไรก็หายไปน่าจะทุกๆธนาคารนะครับ ซึ่งมันก็รวมไปถึงหุ้น K-Bank ด้วยนะครับอันนี้ยังไม่รวมในส่วนของการที่ถูกเทคโนโลยีเข้ามา disruption นะครับ ในเรื่องของการโอนเงินการทำธุรกรรมต่างๆนะครับ ณ ตอนนี้เราก็จะทำผ่านทางแอปพลิเคชัน ซึ่งมันไม่ค่อยเสียค่าธรรมเนียมนะครับ เหมือนเวลาที่เราไปใช้บริการหน้าเคาน์เตอร์ หรือว่าไปใช้บริการในตู้ เอ ที เอ็ม อะไรแบบนี้ การโอนเงินต่างธนาคารเนี่ยก็เสียค่าธรรมเนียมแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำผ่านแอปก็คือไม่เสียค่าธรรมเนียมก็เลยมีผลทำให้ผลประกอบการในปีนั้นนะครับ ปี หกสาม เนี่ยกำไรสุทธิของตัวบริษัทก็เลยลดลงนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะกระทบมาในปี หกสี่ ด้วยนั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูในส่วนของผลประกอบการในปี หกสี่ เนี่ยเราจะเห็นว่ากำไรสุทธิของหุ้น K-Bank ก็โตขึ้นมา ยี่สิบเก้า จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเทียบกับของปี หกสาม ซึ่งก็น่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เริ่มจะควบคุมได้แล้วนะครับ การฉีดวัคซีน การอะไรพวกนี้มันเริ่มที่จะครอบคลุม ก็เลยมีผลทำให้ผลประกอบการในปี หกสี่ ของหุ้น เค แบงก์ นั้นก็ฟื้นตัวขึ้นมา โดยที่กำไรสุทธิในปี หกสี่ เนี่ยครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าสิบสองจุดเจ็ดสอง ล้านบาท ซึ่งค่า พี อี ของหุ้น เค แบงก์ ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ระดับ เก้าจุดเจ็ดแปด เท่านะครับ และราคาของหุ้น เค แบงก์ ในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อหุ้น นี่ก็คือหุ้นที่อยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ ที่มีค่า พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่านะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่ ห้า หุ้น ห้า บริษัทนี้นะครับ เท่าที่ผมเข้าไปดูใน เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยก็มีด้วยกัน สิบเอ็ด หุ้นนะครับ ณ ตอนนี้ที่มีค่า พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่า ซึ่งถ้าผมทำทั้งหมดเลยตอนนี้คือมันอาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยจะแบ่งไปทำอีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะมาต่อในเรื่องของหุ้นใน เซ็ต ห้าสิบ ที่มีค่า พี อี ต่ำกว่า สิบ เท่านะครับ ต่อจากคลิปนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะมีหุ้นตัวไหนบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันคลิปหน้านะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมนะครับ สำหรับหุ้นที่มีค่า พี อี ต่ำๆ ก็ใช่ว่าจะเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีเสมอไปนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องไปดูในส่วนของพื้นฐานอื่นๆ ของหุ้นตัวนั้นๆ ประกอบการตัดสินใจของเราด้วยนะครับ การดูที่ค่า พี อี ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการพิจารณาเท่านั้นเองนะครับ